สบายดีตอนเช้าๆวันนี้พาทุกคนมาย่างเลาะตลาดเมืองท่าปางทองนะ อันนี้คือตลาดตอนเช้าของเขา เอาเริ่มจากจุดนี้ก่อน อ่า เจ้ามาว่างเครื่องขาย อันนี้ทั้งนอกนะ อันนี้ในโซนของหน่อไม้ อ๋อเขาเจ้าปู เขาเจ้าปูขาย เขาเจ้าปูขาย นี่ ขนมไข่หงส์ นี่ อันนี้คือ ชาวบ้านก็จะมาปลูกขายแบบนี้ อ๋อนี่อันนี้กบน้อยบ่นี่
กบหน่อย
กบน้อย ปลาเขื่อนเสียสล่องบ่นี่ เห็นบ่
ป้าเด้อ เอาเอาเอาหายมากินเอาเด้ยังอยู่นี่
โอ้
เอาลุงเอา
เวลาเขามานี่ เขามาขายประมาณสายๆแล้วเขาก็ ย่าเด้ ของดีมีเนี่ยนี่เนาะ
ลูกต่อเด้อลูกต่อคุณพี่
ต่อเนาะ นึ่งแล้วแล้วบ่นี่
โดย
เออหมกหมกหนึ่งต่อเท่าไหร่นี่จ้ะ
กินได้เลยอะเมื่อกะ สิบพันกีบไอ้
สิบพันกีบเนาะ
โดยเอาซอยเนี่ย
เออเอาเอา เอา เอาเอาเอาหมดสามเลยจ้ะ
โดยโดยโดย
เออเอาเอากลางคืนหรือเอากลางเวทนี่
เอากลางคืนเมื่อคืนนี่เอาเมื่อคืน
เออโอ้ค่อยพาเอากลางเวทเลย
กลางเวทบ่หานนี่อย่ามาตอดเฮาบ่เคยเอา
เอาเอาว่านนี่สามห้างในว่านนี่ค่อยก็ได้ เอา
มันบ่มันบ่มีแนว เน็บเลยแม่ซื่น มันบ่มีแนวเน็บ
สิบพันเอ่อสิบพันกีบนี่ก็ตกอยู่เศร้ากว่าบาท อ่า อ่า สามสิบพันกีบอ่านี่คืออาหารเช้าใช่ไหม
โดยแม่นเลยสุดยอดเลยเนาะ
<laughs> อาหารชั้นสูง อืม ต่อกลุ่มก็มีใช่ปะ
มีแหละอ่ะบ่เคยเอาเลยอ้าย
อืมบ่เคยเอาเนาะเออโดยโดย
โดยขอบใจคุณอายขอบใจ
อืม เออเอาไปอีกเนาะนี่เอา เบิ่งไปเบิ่งไปอีกก่อนบัดนี้ อืม ส่วนหลายกบเลยบัดนี้นะ อืม กบนี่กระทงสิบพันบ่ สิบพันบ่ถุงนึง
สิบพันกีบ
เออ นักกบหลายนี่เด้อ
สามทงชา
โอ้น้ำฮ้องใต้ดินบ่นี่
อีรอสามทงชาติอีรอ
เออน้ำฮ้องใต้ดิน
มองใต้ดิน
อืม เอานกนกเพื่อนนี่นะโซมยาวเลยนกเพื่อนนี่
อ้าวนกเจ้าป่านก
เออนกเจ้าป่านกเจ้าดงเนาะ โอ้ อืมมาคอก็มีเนาะ เออ
ซื้อแน่นี่กิโลเฮานี่ถุงเดียวนี่เอาให้แน่จะมอม เอาไปให้แน่ถุงเดียวนี่ สิบพัน
ถุงละสิบพันแก่นพอซื้อเนาะ
ให้ลองเขาทงไหน นี่ฮะนี่ได้ทง
อืมต่อหลายเลย
อีหมอมาเห็นเฮิงมันจะมาตาจากไหนกดปากเราไป
นะ
งามงาม เรายาว จะได้
ถุงหนึ่งก็สามพัน
อืมมาลงเมืองแล้วเว้ย
ถุงสิบพัน เออต่อแล้วก็หลายเนาะต่อเนาะ อืม
คือมุนแท้ว่าตัวนี้
มุน
อืม เบิ่งอันนี้ก็พี่เลยดิอันนี้เด้
ใส่อีตู
หึ โตโตพี่เลยนี่นะ
หันนั่นไอ้ใส่พี่
อันนี้โตพี่เลยนะ ตัวเฮมีเฮเสียเนาะ โอ้ตัวเฮตัวเฮตัวเฮ ขายตัวเท่าไหร่นี่ เออตัวเฮ โอ้ยกล้ากินวะเฮวะ <laughs> กล้ากินเฮ เอาฝานี้บัดนี้
หาพันกีบ เห็ดเฟืองไปใช้แล้วแกเราใหม่เว้ย
บ่บ่มักเฮ็ดเพื่อน
ต้องหามากี่มีปลาเด้อปลาคอเด้อปลาดุกเด้อ
อืมป่าพี่อ้ายก็มีเนาะ
มีมีปลาใหญ่ก็มีปลาดอกสาวก็มี
เออป่าพี่อ้าย เอออัน
เอาแน่ลูกตอลูกเต้น
อันเพิ่นผู้นี้
ปลาตอกปลาเต่าฮะ
เพิ่นผู้นี้เท่าไหร่จ๊ะนี่
ปลาเต่า
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะพี่
สองแสนสาม
อันนี้สองแสนสาม ปีนี้ตัวเฮตัวนั้นบักใหญ่อยู่ตัวละแสน เออเนาะ
เจ้าอันนี้ก็สิรุดให้อยู่
อ๋ออันนี้ก็ ถุงสิบพันบ่เอาเลยเออของสิบพันบ่
กล้วยมีสี่พัน
โอ้มาแล้วมันจะมาซื้อบ่โอ้ของกินซะมาหลายก็โดเนาะ
ปลาเด้อ
อืมห้องใต้ดินก็มีอันนี้ หลายอีหลีโตเนาะ
สองมันละมาลาย
อืม อืม
ปอ
อันนี้ อันนี้ใส่ใส่อันนั้นเอาบ่นี่เป็นอันนั้นเอาอ๋อนี่บ่
เออ ใหม่ได้
โอ้อืมๆ อืมเดี๋ยวอีกจัง
ปลาเด้อกบเด้อ
อืม ปลาลาดก็เจ้าโตใหญ่นี่ โอ้ จักละซื้อโตจักละซื้อเพื่อเห็นแล้วก็
เด้อซื้อเด้อซื้อเด้อทางนี้เด้อเบิดแหละ
ต่อหลายเลยแล้วเขาเจ้ามาขาย
ขัวยัง
ย่างข่อยหนึ่งเอาบ่ได้ตัว
หนึ่งเอา
หนึ่งเอาเพิ่นละปรุง
หนึ่งเอา ต่อหนึ่ง เออ สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนมีแต่เคิง มีแต่โซหลายมื้อนี้มีแต่ต่อเด้อ ต่อหลายหลาย
มันยังจงไว้ยันบ่ได้กิน
ต่อหลาย กบโซนนี้บ่ทันใหญ่ อันนี้น่ะอันนั้นบ่ ถุงเท่าไหร่
สองหาพัน
เออ
ใส่บ่ได้หลายหนึ่ง
เอฟ เอฟ
คนกินกับหน่อไม้ต้ม
อืมสองห้าพันเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อน เบิ่งนี้ก่อนเบิ่งนี้ก่อน
เออพอเท้ายังเฮิงมันดอกบ่แม่นพอเท้า
เบิ่งนี้ก่อน ถุงเท่าไหร่กบ
สิบพันก็มีเศร้าหาที่ดีเศร้า
ฮะ
ดีเศร้า
อันนี้
บ้านเศร้าตรงละเศร้าครับ
อืมอันนี้ถุงละเศร้า อันนี้ถุงละสิบ
สิบ เศร้าหา
เอาเอาเอาตัวนี้สิ
เอาหาสิบบ่ได้ป่ะ
เอากบอยู่บ่ หืม เออเอาได้อยู่
ใส่กันเนาะ
เออมัดสิ
มันจะได้ตรงที่บ่มี
ไปกันถึง
หาอย่างนะซื้อพระครั้งไว้กิน
อืมอ่ะ ห้าสิบพันกีบกับถุงหนึ่งร้อยกว่าบาท
ใจขอบใจกินอยู่ดอกเมื่อครั้งไว้
นี่ <laughs> อืม
เด้อมาเด้อซื้อเด้อทางนี้เด้อ
เออ
มาไว้แน่
เพื่อนทิศพรทิศดีทิศพร เพื่อนเราบุญก้อน คิดพันอ้าย
อ้าว ของอยู่ของกินเขาได้เรียบร้อยบัดนี้ อืม นี่คือตลาดเมืองท่าปางทองนะ ก็ คนมีได้หลายนะเมืองท่าปางทองเป็นเมืองน้อยๆนะ เขาหากระตั้ง แต่เป็นเมืองที่สงบนะ
ว่ามันเศร้าแต่หึงเนี่ยมันว่าข่อยก็ว่ามันเศร้าแล้ว
เด้อ
เออ
นี่ อ้าว เรียบร้อยนี่คืออาหารสุดท้องนะ มีกบเนี่ยมาป่น มีนางต่อพร้อมสรุปแล้ววันนี้เราใช้เงินอยู่ อ่าเจ็ดสิบพันกีบ ก็ประมาณ นี่สองร้อยกว่าบาทหนึ่งได้แต่เราได้เราได้กินหลาย กบเนี่ยเราก็มือขังไว้แล้วก็มือป่นส่วนต่อนี่ก็คือมื้อละกินเลยนะ คือต่อนี่เรากินสามมื้อเล่นแต่เราก็ยังกินได้อยู่มันแซ่บนะ นี่คือตลาดเมืองท่าเมืองทองทุกคนเลย อ่าตลาดนี้ขายตอนเช้าแล้วก็ประมาณสายๆ ไปกะโมงแล้วเขาก็เลิกแล้วก็เมื่อเพิ่มประมาณนะโซนอากินโซนอาเครื่องเครื่องย่อยแบบนี้นี่นี่เขาเจ้าไปขายตลอดเลย ขายตลอดเลย นี่เอา นี่คือตลาดเมืองท่าเมืองทองเธอเบิ่งนี้น้อยทุกคนเลยโอเคพี่น้องก็ บ๊ายบายพี่น้องมื้อหน้าพบกันใหม่